ภาพล่าสุด เปรี้ยวทัศนียายอมในความสวยที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ต้องบอกเลยว่านับวันออร่าความสวยยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับนางเอกดังช่องเจ็ด เปรี้ยวทัศนียา การสมนุช แถมช่วงนี้เธอมักจะทำหนุ่มๆหลายคนใจละลายไม่น้อย จนละสายตามองไม่ได้เลยทีเดียว เพราะยิ่งมองยิ่งหลงไหลในเสน่ห์ของเธอเป็นอย่างมาก คนอะไรไม่รู้เนอะ หน้าสวยแถมหุ่นก็ยังเป๊ะปังมากอีกด้วย ดูแลตัวเองดีมากจริงๆนะเนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนุ่มๆหลายคนถึงได้หมายปองเพียบ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเปรี้ยว เธอก็ได้ออกมาเผยภาพความสวยของตัวเอง ที่มาในชุดเดรสสีสดใส ชวนใจสั่นหวิว แหวกเว้าตรงนู้นตรงนี้จนหยุดมองไม่ได้เลย พร้อมระบุแคปชั่นว่า น้องมันม่วง หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น แฟนๆก็เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ชื่นชมในความสวยสับของสาวเปรี้ยวเป็นจำนวนมาก บอกเลยว่าลุคนี้เอาไปเลยเต็มสิบไม่มีหัก เพราะออร่าความสวยพุ่งแรงมากเวอร์